สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบิ๊กตู่ว่าไงแชร์ว่อนเอกสารสู้คดีเหมืองทองอัครา งบกว่า111ล้านบาทผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม #เหมืองทองอัครากลับมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเมื่อมีการเผยแพร่เอกสารงบประมาณปี 2564 โดยเป็นรายละเอียดระบุถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัทคิงเกตจากประเทศออสเตรเลียในกรณีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งปิดเหมืองทองอัคราเมื่อปี 2559 เหตุการณ์ที่อาจทำให้ไทยต้องชดใช้ค่าเสียหายมูลค่าถึง 30,000 ล้านบาทโดยเวลานี้ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบงบประมาณย้อนหลังกลับไปในปี 2562 และปี 2561 ที่ผ่านมาพบว่ามีการใช้งบประมาณเพื่อระงับข้อพิพาทระหว่างไทยกับบริษัทคิงเกตไปแล้วกว่า 217 ล้านบาทและ 60 ล้านบาทตามลำดับโดยหากรวมงบประมาณปี 2564 ตามเอกสารที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดแล้วรัฐบาลจะใช้งบประมาณในการระงับข้อพิพาทในครั้งนี้อย่างน้อย 388 ล้านบาทยังไม่รวมค่าเสียหายในกรณีที่อาจแพ้คดีอีกถึง 30,000 ล้านบาททั้งนี้ข้อพิพาทเหมืองทองอัคราคือกรณีที่รัฐบาลคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งที่ 72/2559 สั่งระงับการอนุญาตและการทำเหมืองแร่ทองคำทั้งหมดในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวโดยต้องระงับการประกอบกิจการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2560 เป็นต้นไปส่งผลให้บริษัทคิงเกต คอนโซลิเดเต็ด ลิมิเต็ดบริษัทสัญชาติออสเตรเลียผู้ชนะประมูลที่ได้สิทธิสัมปทานการขุดเหมืองชาตรีบริเวณรอยต่อจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์รวม 1,259 ไร่ระยะเวลา 20 ปีที่จะสิ้นสุดลงวันที่ 18 มิถุนายน 2563 และได้ขยายพื้นที่ทำเหมืองที่ได้รับสิทธิสัมปทานเพิ่มเติมในจังหวัดพิจิตรเหมืองชาตรีเหลืออีก 9 แปลงพื้นที่ 2,466 ไร่ระยะเวลา 20 ปีซึ่งจะครบในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2571 มีบริษัทอัคราไมนิ่งจำกัดที่เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชนบริษัทลูกในประเทศไทยที่ดำเนินการขุดเหมืองต้องปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดบริษัทคิงเกตเจ้าของสัมปทานจึงได้นำเรื่องสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ UNCITRAL Arbitration Rule ภายใต้ความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลียหรือที่เรียกว่า TAFTA เพื่อให้รัฐบาลไทยชดใช้ค่าเสียหายจากการปิดเหมืองเป็นจำนวนกว่า 30,000 ล้านบาทหลังจากเจรจากับรัฐบาลไทยแล้วไม่สามารถตกลงกันได้ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์เคยระบุไว้เมื่อปี 2562 ว่าจะรับผิดชอบกับกรณีดังกล่าวด้วยตัวเองคุณผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ